ไปตลาดมากับเขาเฮือนเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้เฮาสิมาแกะเบิ่งกล่องเนาะ อันนี้เฮาก็ไปอันข้อยเฮาก็ไปตลาดมาเนาะ กลับมาเฮือนจักพี่สังพี่ยาเต็มหน้าเฮือน เบิ่งเฮาสิมาแกะเบิ่งว่าเฮาสั่งหยังมานี่บัดมันมามันก็มาพร้อมกันเลย เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งมีอิหยังแหน่ แกะกล่องนี้ก่อนเลยเนาะ เข้าเฮือนมาอั่นบ่มีไผอยู่เฮือนเด้ ไปรษณีย์เพิ่นก็ถิ่มไว้หน้าเฮือนให้เลยเนาะ ข้อยก็ลืมบ่ข้อยสั่งหยังไป มันโดนแล้วนะมั้ง <laughs> สงสัยแนวกินอยู่เบิ่งทรง โอ้ พี่น้องไข่ลูก ไข่ลูกก็สิสุกแล้วล่ะวะเนาะ ไข่ลูกพี่น้อง เบิ่ง <laughs> ไข่ลูกได้นี่นะ อันนี้ไข่ลูกเนาะ เดี๋ยวเราสิเบิ่งกล่องต่อไป อันนี้คือหยังเนาะ มาจาก ตัดเต็ม โอ้ยเนาะกรีดกล่องหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยนะสิบเอ็ดโมงเลย หิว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  แต่ก็มาเปิดกล่องกันจักหน่อย โอ้ แนวกินคือกันละข่อยวะ เบิ่งเด้อ อ๋อ น้ำอันนั้น น้ำปลาหวานพี่น้อง ไปสั่งน้ำปลาหวานห่านอันนั้นมา โอ้ฮันเด้ฮันเด้ โอ้ยน้ำปลาหวาน คุณนะ ร้อยกว่าบาทเนาะ อืมอันนี้เนาะ น้ำปลาหวานจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็ไข่ลูกเนาะ ประมาณ ประมาณสิบหน่วยมั้งอันนี้สองสี่หกแปดสิบหน่วยเนาะ อันสิแกะให้เบิ่งบ่มันเป็นอะไร <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งเลยนะ ไข่ลูก ข้อยสั่งมาสิบลูกเนาะ สิบลูก เอ่อร้อย จักร้อยเท่าไหร่ล่ะ ลืม เนาะ หมู่เขามีเกลือพริกไทยให้บ่ บ่มีเลยพี่น้อง โอ้ อ่า เนาะนี่ อันนี้ก็น่าสิเป็น เบิ่งแกะเบิ่งก่อน อ๋อ อันนี้อาหารเสริมเนาะ อันนี้อาหารเสริมจ้ะ เนี่ยพี่น้อง ได้มาแล้ว ของที่เราได้มาเนาะอันนี้ น้ำปลานี่คือสีแซ่บกว่าวะ น้ำปลาหวาน หอมหอม กลิ่นโชยออกมาข้างนอก อืม ไว้จิ้มกับมะม่วงเนาะ แล้วก็ไข่ หน่วยละสิบ ไข่ลูกหน่วยละสิบเก้าบาทเนาะ อันนี้สิบเก้าบาท ขายเข้าขายขั้นต่ำเนาะ ขั้นต่ำก็สิบ สิบหน่วยขึ้นไป สิบหน่วย ไข่ลูกแบบบ้านเฮา นี่จ้ะ วันนี้ก็สิมาเปิดกล่องให้เบิ่งสิเนาะว่าเฮาสั่งหยังลงมาแหน่ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า